อ่าพร้อมนะครับ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อที่สามสิบหกนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่สอนถึงข้อสามสิบห้านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของโจทย์ปัญหาทั้งคณิตศาสตร์พื้นฐานแล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ถังใบหนึ่งมีเหล้าผสมน้ำอยู่ยี่สิบลิตรนะครับ ในจำนวนนี้เป็นเหล้าแท้ๆ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเป็นน้ำนะครับ ถ้าต้องการให้ส่วนผสมเป็นเหล้าแท้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจะต้องเอาเหล้าแท้ๆเนี่ยเติมลงไปเท่าไหร่ นะครับหลักการคิดข้อนี้ เราก็ต้องหาก่อนนะครับว่า เหล้าผสมเนี่ยน้ำอยู่ยี่สิบลิตรเนี่ยเป็นเหล้าแท้ๆ ห้าสิบหก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องหาเหล้าแท้ก่อน เหล้าแท้เนี่ยกี่ลิตร เหล้าแท้เนี่ยมีอยู่กี่ลิตร น้องครับ เขาบอกเหล้าแท้เนี่ยมีอยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นเศษห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วย นะครับทั้งหมดนะครับยี่สิบ คูณด้วยทั้งหมดยี่สิบนะครับ มีเหล้าแท้อยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดยี่สิบลิตร แสดงว่ามีเหล้าแท้อยู่กี่ลิตร ตัดทอนนะครับ พี่เอาห้าสิบหกคูณสองเนี่ยมันได้หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็หารด้วยสิบ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตร น้องๆครับมีเหล้าแท้อยู่ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตร มีเหล้าแท้เนี่ยอยู่ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตรนะครับเอาวาดรูปประกอบนิดนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยเรามีเหล้าผสมน้ำอยู่ นะครับ จำนวนยี่สิบลิตร ในจำนวนเนี้ยมีเหล้าแท้อยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีเหล้าแท้อยู่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆครับ คิดเป็นเหล้าแท้เนี่ย สิบเอ็ดจุดสอง ลิตร คิดเป็นเหล้าแท้นะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตร คิดเป็นเหล้าแท้นะครับ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตร น้องๆครับเขาถามเราว่า ถ้าต้องการให้เป็นส่วนผสมเหล้าแท้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะต้องใส่เอ่อใส่ ใส่เหล้าแท้ๆก็คือเหล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหล้าแท้ๆก็คือเหล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอีกกี่ลิตร น้องครับพี่ใส่ลงไปครับใส่ลงไป ใส่เหล้าแท้ลงไป ไม่รู้กี่ลิตรครับ นะครับพี่ขอสมมติให้ใส่เหล้าแท้ลงไป x ลิตร เหล้าแท้คือเหล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆครับ เหล้าแท้เนี่ยคือเหล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอใส่ลงไปแล้วปริมาตรมันก็เพิ่มขึ้น เห็นไหมครับถังใหญ่ขึ้นแล้วน้องเห็นไหม ถังใหญ่ขึ้นแล้ว โดยโจทย์ข้อนี้บอกว่าพอใส่ลงไปแล้วเนี่ยต้องการให้เป็น นะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าถ้าเดิมเนี่ยมันมีอยู่ยี่สิบลิตรใช่ไหมครับ มีอยู่ยี่สิบลิตรเนี่ยนะแล้วพี่ก็ใส่ลงไป x ลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาตรอันใหม่นะครับ ปริมาตรอันใหม่ ปริมาตรของสารละลายใหม่เนี่ยก็จะเป็นยี่สิบบวกกับ x ลิตร ปริมาตรของสารละลายใหม่ก็จะเป็นยี่สิบบวก x ลิตรทำความเข้าใจนะครับ เดิมเนี่ยยี่สิบลิตรใส่เหล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปปุ๊บกลายเป็นยี่สิบบวก x ลิตร แต่เหล้าแท้ๆเนี่ยตอนแรกเรามีส่วนผสมของเหล้าแท้อยู่ สิบเอ็ดจุดสอง ลิตรพอเราใส่เหล้าแท้ลงไปอีก x ลิตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล้าแท้ของสารละลายนี่ก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดจุดสอง บวก x นี่คือปริมาณเหล้าแท้ มันก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดสอง บวก x ลิตร อ่าพี่เบรกแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่กำลังจะตั้งสมการตอนนี้ใกล้แล้วใกล้จะตั้งสมการได้ แต่ยังไม่ได้ นะครับวันนี้เพื่อนๆยลศจะไม่อยู่หลายคนทำไมครับ โรงเรียนเขาจัดมวยนะครับ ก็วันนี้โรงเรียนยลศยลศจะดังนะครับได้ออกทีวีช่องเจ็ดนะครับเพราะว่าเขาจัดศึกมวยชิงแชมป์โลกนะครับก็ เพื่อนๆยลศเลยต้องหายไปเพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง นะครับอ่าโอเค เพราะฉะนั้นห้องเรียนจะโล่งนะครับเพราะว่าในคอร์สนี้เนี่ยเด็กยลศปาเข้าไปประมาณ เอ่อสองในห้าของคอร์สนะครับเด็กยลศยลศอย่างเดียวเนี่ยประมาณสามสิบคนนะฮะในห้องนี้ยลศ อ่าพร้อมนะครับต่อนี่เล่าให้ฟัง เช่นนี้นะครับ พี่จะตั้งสมการยังไง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเหล้าแท้เนี่ยเอาไปส่วนด้วยปริมาตรทั้งหมด เหล้าแท้นะครับ ต่อปริมาตรทั้งหมดเหล้าแท้ ต่อปริมาตรทั้งหมดนะครับ เหล้าแท้ต่อปริมาตรทั้งหมด เป็นแปดสิบสี่ ต่อหนึ่งร้อย นี่คือคำว่าต้องการเหล้าแท้เนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือคำว่าต้องการเหล้าแท้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอัตราส่วนระหว่างเหล้าแท้ต่อปริมาตรทั้งหมดเป็น แปดสิบสี่ต่อหนึ่งร้อย แต่เหล้าแท้เราใช่ แปดสิบไหมเหล้าแท้เราเท่าไหร่ครับเหล้าแท้เรา สิบเอ็ดจุดสอง บวก x เหล้าแท้เราเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดจุดสอง บวก x ต่อปริมาตรทั้งหมด ยี่สิบไหมไม่ใช่ ยี่สิบ ครับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ บวก x จับมาเท่ากับ แปดสิบสี่ ต่อหนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวพี่จะใช้แม่สองตัดทอนก่อน เอาเบรกแค่นี้ก่อนนะครับเด็กนาวี อ่าใช้แม่อะไรตัดทอนดีครับพี่ใช้แม่แม่อะไรดี ใช้แม่แม่อะไร อ้าวใช้แม่สองกันอ่ะสองสี่แปดสองสองสี่สองห้าสิบอ่าใช้แม่สองก่อนสองคูณยี่สิบเอ็ดสองคูณยี่สิบห้า แล้วเดี๋ยวพี่จะคูณไขว้นะคูณไขว้ ก็จะกลายเป็นยี่สิบห้า คูณด้วยสิบเอ็ดจุดสองบวก x เท่ากับยี่สิบเอ็ด คูณด้วยยี่สิบบวก x ครับผม ครับผม รู้ครับว่ารัก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร รู้ครับ อ่าพร้อมครับ แจกแจงครับ สิบเอ็ดจุดสองคูณยี่สิบห้าอ่ะพี่คูณเลขให้น้องนะสิบเอ็ดจุดสองคูณยี่สิบห้า ห้าสองสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ใส่ศูนย์สองสองสี่ บวกกันได้ศูนย์ศูนย์ทดหนึ่งแปดแล้วก็สอง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสองร้อยแปดสิบครับ พอได้สองร้อยแปดสิบแล้วนะครับยี่สิบคูณยี่สิบห้าคูณ x ได้ ยี่สิบห้า x นะครับเท่ากับสี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็บวก ยี่สิบเอ็ด x ย้าย ยี่สิบเอ็ด x ไปทางซ้ายนะครับเชลี ย้ายสองร้อยแปดสิบไปทางขวาครับ กลายเป็น ยี่สิบห้า x ลบด้วย ยี่สิบเอ็ด x เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบ ลบด้วยสองร้อยแปดสิบ ส่วนชาวลานไฟก็หมดแรงกันเป็นแถวนะครับ ส่วนชาวยอก็ซ้อมกันใหญ่นะครับ อ่านี่คือบรรยากาศในสัปดาห์นี้ หารด้วยสี่นะครับ ตัดทอนเลยสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง สิบสี่ตั้งลบด้วยสองในใจสี่ ห้า ยี่สิบ คำตอบข้อนี้ตอบสามสิบห้าลิตรข้อสามหกตอบช้อยหนึ่ง